สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ที่สุด Official ค่ะ
ลบอันนี้เอาเอาเนี้ยเอาออกด้วยเดี๋ยวคนแคป
เฮ้ยเขาที่แคปหรอก
ไม่เอา
อันนี้มันไลฟ์แล้วเดี๋ยวมันก็ลงแล้วมันก็มันไม่มีใครมาดูแล้วอีโง่ แล้วนี่ก็คือพูดไปแล้วเนี่ยเปิดอัดคลิปไปแล้ว สวัสดีก่อน
สวัสดีค่ะ
ที่นี่ที่แรกก่อน
นี่นี่ที่แรก
ที่นี่ที่เดียว
ที่เราไปเชียว
ที่สุด Official ค่ะกับวันนี้ค่ะกับการเปิดไพ่ชิงช้าสวรรค์สองพันยี่สิบสี่ดวงใครมงนะคะสำหรับชิงช้าสวรรค์สองพันยี่สิบสี่ในปีนี้
แต่ก็จะเปิดยังไงเนี่ยเมื่อเรายังไม่รู้เลยว่าใครเข้ามั่ง
ก็ถามไง ฉันรู้แล้วทำไมจะไม่รู้
อะไรเธอพูดไปเลยใครเข้า
ภาพมันชัดเจน
ก็ใช่ไหมล่ะ
ภาพก็ชัดเจน
แค่แค่หารหารหนึ่งกับสองอะ
หาหนึ่งกับสองเฉยๆตอนนี้
อืม
ไม่หาหนึ่งสองสามว่ะ สำหรับฉันนะ หารทั้งที่หนึ่งที่สองที่สามเลย
หรอ
เพราะว่าเขาเอาสามคนไง เขาคนหนึ่งเข้าไปแล้วก็เหลืออีกสองคนเข้าอีกสองคนก็อาทิตย์หน้าเข้าทั้งสองคน
และเธอว่าปากน้ำปานกับอันนั้นเข้าไหมกับ
ปทุมฉันว่าไม่ฉันว่าคะแนนไม่น่าพอ
ปทุม ไม่น่าไม่น่าเข้าแล้ว
คะแนนไม่น่าพอนะในมุมของฉัน
ใช่ถ้าเกิดไม่สื่อสารีก็ไม่น่าต่ำกว่าไม่น่าต่ำกว่าโยธินอะสำหรับเราอะ คะแนนอะ
อืมศึกษาดีก็ไม่น่าคะแนนเพราะว่าคะแนนเขานำมาอยู่แล้ว
อืมเพราะเราเรารู้แล้วว่าใคร
เพราะฉะนั้นแล้ว
ไม่เราดูดูออกว่าอะไรเป็นอะไร มา ทุกคนดูเพื่อความบันเทิงนะ ดูแบบตลกตลกอย่าไปซีเรียส อย่าหาว่าแบบอุ๊ยงมงายเอาอีกแล้วอีกกระเทยช่องนี้ ทำมาเป็นเปิดไพ่งมงายดูเพื่อความบันเทิงดูเพื่อความตลก
อย่าไปคิดมากอย่าไปคิดมาก
ดูเพื่อความเลื่อยเปื่อย
แต่แค่ว่าดูมาสองปีมันก็ตรงทั้งสองปี
ไม่ต้องพูดเยอะอันนั้นเดี๋ยวโดนด่าอีก ไม่เคยตรง อย่าไปดูเยอะ
ดู
เพื่อความบันเทิงพูด
ดูสองพันยี่สิบสี่รอบแรก
เพื่อความบันเทิง
ก็ตรง
ดูเอง รับดราม่าไปคนเดียวไม่เอาแล้ว
เปิดไพ่ไม่เคยได้มีดราม่า มัน
โดไปเต็มเลยอีดอก
มันมีแต่ดราม่าแค่คอมเมนต์
ดราม่าเต็มเลยค่ะเพราะอะไรไปอีดอกแต่พอคนดราม่านี้ปุ๊บก็มาเอากูมาด่าต่ออีก
มาดูไพ่กัน ขออนุญาตเปิดไพ่นะคะไม่ว่าจะเป็นดวงใครหรือว่าไม่ว่าจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรของใครที่เราขออนุญาตล่วงเกินนะคะในการเปิดไพ่ในครั้งนี้พวกเราไม่ได้มีเจตนาไม่ดีแต่ว่ามีเจตนาเพื่อความบันเทิงในการทำให้รายการชิงช้าสวรรค์สองพันยี่สิบสี่สนุกมากยิ่งขึ้นเพราะทางช่องที่สุด Official ไม่ได้มีเจตนาอื่นใดนะคะนอกจากสิ่งนี้ ขอขอเวลาหนึ่งนาทีค่ะ
จะอ้วกอ่ะ มา มา ลูกอีกระเทย
มา
อืมงงเลย
พร้อม พร้อม
ให้คำถามมาจากไหนดี
คำถามมาจากเรา
หรอ
ควรมาจากเรา เพราะว่า เธอกับฉันดวงเดียวดวงเดียวกัน
ดวงไม่มีผัวเหรอ ฮันเตอร์จะรักฉันไหม
อาสตินจะมีโอกาสมาจีบดิฉันไหมคะ ลาเล่
ไพ่ตายไม่มีโอกาส
เธออย่ามาแย่งฮันเตอร์ได้ไหมเรา
ใครดีใครได้
มา ขออนุญาตถามค่ะเกี่ยวกับดวงของชิงช้าสวรรค์ สองพันยี่สิบสี่ โรงเรียนที่ จะมง สองพันยี่สิบสี่ หน้าตาคนมงเป็นยังไงคะ
เป็นโรงเรียนที่แข่งจอยๆอะ
โรงเรียน
ไม่คิดอะไรแล้วอะ
เออ
คือแบบปีนี้ฉันไม่ได้ไม่ได้คาดหวังอะไรมากอะ
อ่าอ่าอ่า
รู้สึกว่ารอบรอบชิงจะจอยอะ
อืม
อืมความรู้สึกนะแล้วก็ พูดได้ปะ
พูดได้ค่ะ
เป็นโรงเรียนที่เริ่มต้นใหม่
เป็นโรงเรียนที่เริ่มต้นใหม่ อันนี้คือไพ่อะไรพี่ตอนนี้
ไพ่สมรรถนะไพ่เริ่มต้น
สมรรถนะคือไพ่อะไรคะ
ไพ่เริ่มต้น
ไพ่แห่งการเริ่มต้น
beginning อ่ะ beginning อ่ะ
beginning สมรรถนะเพราะเป็นไพ่ใบที่หนึ่งเหรอคะ
อืม สมรรถนะคือการปล่อยวางการเริ่มต้นใหม่
อ๋อ โรงเรียนที่เริ่มต้นใหม่ ทำอะไรใหม่
เช่นนักร้องคนใหม่
อ๋อ
เออ เอาอะไรใหม่ๆเข้ามา
อ่าหรือว่ามาประกวดครั้งแรก
โรงเรียนใหม่
มีสิทธิ์ที่จะมง และนี่คือหน้าตาคนมงของ สองพันยี่สิบสี่ในปีนี้
ก็ได้หมดนะเพราะทุกคนก็ร้องใหม่มาหมดเลย
ถูกต้อง
จามุนดาเรดิ
บัมบิเจบิ
มาต่อ
เออ
ไม่น่าถามคำถามนี้เลยอะ
สิ่งที่จะเซอร์ไพรส์ที่สุดสำหรับรอบชิงชนะเลิศที่กำลังจะเกิดขึ้นในวันที่เจ็ดนี้คืออะไร
อ๋อ โรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนสิ่งที่อันนี้คือแฟนคลับจะเยอะมาก เรื่องของแฟนคลับดีกว่าเรื่องการ support เรื่องของการที่แบบมึงจากโรงเรียนเนี้ยคนไม่ได้รักมากไม่ได้อะไรมากอะแต่มึงเข้าใจป่ะคนแม่งจะ
คนรักอุปถัมภ์มั้ง
คนมันจะหันมาหมดเลยเว้ยเพื่อแบบเทใจให้กับอีโรงเรียนเนี้ย อืมเผลอๆนะเผลอๆนะ โดนปั้น
โดนปั้นหมายความว่า
รู้จัก จี จี Idol ปะ
อ่า
โดนปั้นอ่ะเขาเรียกเขาใจเขาโดนปั้นไหม
มีคนเข้าใจมีคนรักมีคนอุปถัมภ์ในวงการบันเทิงปั้น
อุปถัมภ์อ่ะเออ เออปั้น ปั้นเออ
และเกิดเป็นดาวดวงใหม่ในวงการบันเทิงเลยอย่างเงี้ยหรอ
ไม่รู้ว่ารู้ปั้นยังไงแต่ว่าโดนปั้นอ่ะเด็กเด็กอาจจะได้มีโอกาสมากขึ้นผู้ใหญ่อาจจะผู้ใหญ่เห็นอย่างเงี้ย
อ่าเป็นไพ่แห่งการอุปถัมภ์ค้ำจูน แฟนคลับหลายๆคนจะหันมาเพื่อที่จะเชียร์โรงเรียนนี้มากขึ้น
มึงไม่ได้ยินคำถามนี้ก่อนเลยอ่ะมึงยิงคำถามนี้ปุ๊บวันนี้ก็ถามไปแล้วอ่ะ
เราเป็นคนตรงอยู่แล้ว
พอแล้วดูแค่สองไพ่
ช่องนี้มันตรง คณะขออนุญาตถามค่ะ เออ โชว์แบบไหน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ที่จะเป็นโชว์ที่ได้ขึ้นไปรับถ้วยพระราชทานประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่
โชว์
โชว์แบบไหน
ปีนี้น่าจะเป็นโชว์เกี่ยวกับ ความเชื่อ
ความเชื่อ
ใส่น้ำ
สายน้ำ
พูดผี
พูดผี
ใช่
อ๋อไพ่นี้เป็นไพ่ผีด้วยนี่
ใช่
แล้วสมหวังไหมคะ เดี๋ยวถ่ายไว้ก็ได้
ไม่ไม่ได้ไม่ได้สมก็มึงถามว่าช่วยไหนได้เข้าไง
เออจะโชว์โชว์โชว์แบบไหนจะได้เข้าอ่ะเดี๋ยวให้ดู
เป็นแบบโชว์ความเชื่อ
โชว์ ความเชื่อ
โชว์แบบใส่น้ำ
สายน้ำ
พูดผี
พูดผี
อะไรทำนองเนี้ยค่ะ ความเย็นเย็น
ความเย็น
เออ
ความเชื่อความเย็นพูดผี
อืม คงไม่ใช่เป็นเพลงแบบนักดนตรีน้ำแล้วขึ้นไปรับถ้วยอ่ะคงไม่ใช่ขนาดนั้นอ่ะ
แล้วไปรับถ้วย
เออ
มีคำพูดหนึ่งค่ะที่เราพูดอยู่บ่อยๆว่าโชว์รอบชิงต้องเอาเพลงที่ happy ending โชว์ happy ending
เออแต่ว่า
ปีนี้ต้อง happy ending ไหมถึงจะมง อยากได้ภาพความ happy ending ไหมถึงจะมง
ไม่ต้อง ปล่อยจอย
ปล่อยใจปล่อยใจทำอะไรมาก็ทำมาเขาเอาอยู่แล้ว
ปล่อยจอยเขา อะไรอ่ะ
อันนี้คือไพ่อะไรคะพี่โทนี่
อันนี้คือไพ่ปล่อยวางค่ะ
ไพ่ปล่อยวางเอา
ปล่อยวางไปเลยค่ะไม่ต้องคิดอะไรมาก
ไม่ต้องคิดเอาหัวออกจากไหล่ไปเลย
คือเลิกหยุดคำพูดเดิมๆว่าโชว์ลูกทุ่งจะต้อง happy ending อ่ะ เมื่อกี้มึงถามไง
เออจะถามแบบนี้
ไม่ต้องไม่ต้อง happy ending ก็คือปล่อยวาง
ปล่อยวาง
คือเป็นโชว์ที่แบบอย่างที่หนูบอกตั้งแต่แรกอันเนี้ย
ทำอะไรก็ทำมา
ทำอันนี้สิ
ถ้าเขาซื้อเออไม่ใช่ทำทำในสิ่งนี้ก็คือโชว์ที่เกี่ยวกับความเชื่อ
ความเชื่อพูดผีวิญญาณ
พูดผีวิญญาณใส่น้ำความเย็น
สายน้ำ อืมความเย็นและเยือกอะไรอย่างเงี้ย ดูทึมๆหน่อยๆอืม
อืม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 มีโอกาสที่จะชนะ
อืม
สีโชว์แบบไหนสีชุดแบบไหนสีฉากแบบไหนที่จะชนะชิงช้าสวรรค์สองพันยี่สิบสี่
นี่ไงโทนเย็นมาอีกแล้ว
สีโทนเย็น
เนี่ยเขียวๆเย็นๆเห็นปะ
เขียวเขียวเย็นเย็น
มาอีกแล้ว <laughs> ก็ใส่น้ำไงใช่ไหมสี่
สีฟ้าฟ้าเขียวเขียวเย็นเย็นใส่น้ำกลางคืน
เออกลางคืนกลางคืน คงไม่ใช่เพลงแบบ เอ่ออะไรนรกนะโยมบาลเจ้าขา
ไม่ใช่โยมบาลเจ้าขาแน่ๆ
เอออะไรอย่างนั้นนะคะไม่ใช่แบบนั้น
โทนสีเย็นนะคะสีเย็นสีเขียวสีฟ้าสี
เออ
ที่เป็นสีก็เกี่ยวกับสายน้ำ
เย็นเย็นกลางคืนกลางคืน
กลางคืน มีโอกาสที่จะชนะ และเอาโชว์ความเชื่อมาด้วย
อืม
หน้าตาของคนที่ได้ที่สองเป็นยังไง
ได้ที่สองใช่ไหม เป็นคนแป๊บนึงนะ วันนั้นเขาอุ้ยเขาจะมีคนสองบุคลิก อืม introvert เล็กๆ คนนี้จะ introvert หน่อยๆ เออ ไปดูแล้วกันว่าเด็กคนไหนมีความแบบ introvert ที่แบบอยู่กับตัวเองบ่อยๆ เออ อะไรอย่างเงี้ย
มีโอกาสที่จะได้ที่สอง
ใช่เป็นคนที่ introvert นะ ไม่ค่อยพูดกับใคร ไม่ได้เป็นคนเจ้ยแจ้ว อันเนี้ยลักษณะนิสัยของคนได้ที่สองจะแบบนี้ ไม่ได้แบบว่า พี่ใคร
พี่นนนี่พี่กาตีบไม่
ไม่ จะแบบนิ่งๆเงียบๆ introvert
คนที่ได้ที่สองหน้าตาเป็นแบบนี้อ่ะดูกันเอง
introvert หน่อยๆ
หน้าตาเหมือนใคร
ไม่ได้ดูหน้าตาเราดูดูนิสัย
นี่ โรงเรียนที่ได้ที่สองและโรงเรียนที่ได้ที่สามค่ะพี่นนนี่หน้าตาเป็นแบบไหน
ไว้ควยกระดกโรงเรียนนี้ได้ที่สามใช่ไหมโรงเรียนควยกระดกเป็นโรงเรียนที่ทุกอย่างถูกเกื้อหนุนไปหมดแล้ว ทุกอย่างมีการ support ไว้หมดแล้ว โรงเรียนที่สามนะ มีเขาเรียกว่ามีความสมดุลกันอะมึง อย่างเช่นแบบ ไม่พูดแล้ว
ไม่เข้าใจอ่ะไม่เข้าใจคำพูดอธิบายให้หน่อย
ไม่เอาไม่พูดถ้าพูดมันก็ใช่ไม่เอาไม่พูดมันก็มันเป็นการตัดสินเขาไปไง
เข้าใจเข้าใจ
มันเฮี้ยไงไม่เอาเลยไม่อยากพูด
ให้ดูไพ่กันเองละกันแล้วตีความกัน
คือเอาอย่างนี้เป็นโรงเรียนที่ถูกการ support อย่างมากโรงเรียนที่มีเงินอืมถูกการ support มีเงิน มีอะไรครบ อืมมีความสมดุลมีอะไรครบ
คำถามของปีนี้
อะไรอ่ะเขาบอกอะไร
พูดมาขาใจไม่พูด
มันพูดไม่ได้มึง
มันน่าเกลียดเกินที่จะพูดอ่ะ
มันพูดไม่ได้มึง
พูดได้ขนาดนี้ก็น่าเกลียดละงั้นขออนุญาตถามค่ะว่า
เขาว่าตำรวจมาจับกูจะกูพูดอ่ะ
เออหลังจากที่เรารู้แชมป์ชิงช้าสวรรค์กันไปในปีนี้แล้วว่าใครได้ก็
ก็บอกแล้วว่าจะดี
ภาพภาพภาพไม่มีดราม่าไม่มีอะไรอยู่แล้ว
อืม ไม่มีดีของเขาดีอยู่แล้ว
ทุกของเขาดีอยู่แล้วเนาะ
แป๊บหนึ่งนะกูถามเอง
จะถามว่าอะไร
ไม่เอาไม่ถาม
เยอะเกิน
มันมันรู้เลยถามไม่ได้ถามนี่ถามไม่ได้
ถามดิถามดิแต่ว่าเรารู้กันสองคนพอ
ไม่เอา
ไม่ดิก็ต้องให้คนดูรู้
ไม่เอาทุเรศไม่คนดูรู้กูกูไม่อยากรู้ละไม่อยากรู้ละ
สีมงคลวันนั้นก็แล้วกันสีมงคลวันที่เจ็ดใส่เสื้อสีอะไรไป
อ่า เอ่อ อันเนี้ยควรอันเนี้ยควรมาก่อนอีดอกคำถามเนี้ย
เสื้อมงคลสีมงคล
สีมงคลวันนั้น
วันที่เจ็ดถ้าจะใส่ไปใส่สีอะไรดี
แดง
แดง
เท่านั้น
เท่านั้นสีเดียว
แดง
ถ้าอยากได้สีมงคลวันที่เจ็ดเสริมดวง
แดงส้มอ่ะ
เสริมดวงวันที่เจ็ดนะ
อืมใครอ่ะ เขาถามว่าอะไร
เป็นการทำนายไม่เป็นไรค่ะไม่มีใครจับ
ไม่เอาจับจับแน่จับแน่จับแน่โดนแน่
ไม่ได้จับเขาจับแน่เพราะกูโดนแน่
มึงไม่มึงประกันตัวกูไม่ได้หรอกเชื่อกูดิ
สีมงคลวันนั้นที่เจ็ดถ้าเชื่อที่สุด
แดงให้แดงตัวเดียว
Official พอที่สุด Official มันก็เปิดมาสองปีแล้ว
วันที่เจ็ดวันอะไรอ่ะดูดิดูดูดูเวลา
วันที่เจ็ดวันอะไรอ่ะ
ดูก่อน
Saturday and five อังคารปะ
อังคารเหรอ
วันอังคารสีนะแต่อย่าใส่สีเหลืองอะวันอังคารอะ
อยู่ได้ไหมล่ะ
อย่าใส่สีเหลืองอย่างเดียว
เอาละ
ให้ใส่สีแดงไป
สีแดง
ให้มันออกมาแดงขนาดนี้ใส่สีแดงไปถ้าเชื่อพวกเรานะ ใครดูอยู่
สำสำนักอื่นก็สีแดงมงคลนะวันอังคารอ่ะ
สีแดงมงคล อย่าอยากแค่อยากใส่สีย้อนวันเอาแต่ว่าถ้าอยากเสริมดวงก็สีแดงตามพวกเรา ไหว้บูชาใครก่อนขึ้น
ว่าใครอ่ะ
มีโอกาสที่จะชนะเอ้า
อันนี้ให้เขาถามเองดีกว่าถ้าเกิดเขาอยากรู้อะ
อ่ะก็แต่ถามให้ที่โรงเรียนเลย
ไม่เอา
ถามที่โรงเรียนเลย
เขาบางทีเขามันมีโรงเรียนหนึ่งมีของอยู่แล้วถามไม่ได้
เออถามไม่ได้
ขอโทษจริงๆโรงเรียนหนึ่งมีของอยู่แล้วเขาแรงเกิน
ของเขาแรกเราไม่กล้าทำเราไม่กล้าเปิดให้ นะคะ
แค่นี้ก็แค่นี้ก็หนักบ่าแล้วตอนนะ
อ่ะให้โอกาสจากทางบ้านแล้วกันค่ะทาง Facebook นะคะที่อยาก
เลือกมาหนึ่งคำถาม
อ่ะสักสองคำถามละกันคนดูเยอะอยู่อ่ะสองคำถามที่คุณอยากถาม
น้อยมากอีดอกสี่สิบกว่าคนหมอพูดเยอะ
สี่สิบกว่าคน ปกติแล้วมันคนดูเยอะกว่านี้นะ งั้นฉันถามละกัน
อืม อย่าช็อตดิ
อะไรที่ทำให้โรงเรียนเนี่ยมงวันนั้นอะ โห
แม่ทัพไงอีดอก แม่ทัพไง
พวกมึงจะไม่ปฏิเสธเลยถ้ามึงเห็นไพ่เนี่ย
แม่ทัพไง
เนาะ
ไม่มีทิฏฐิลองไม่มีทิฏฐิอะ
เนาะ
ลองทิฏฐิแบบหายากอะทิฏฐิแม่แม่ทัพนี่แหละ
ไพ่นี่คือไพ่ใครอ่ะ
ให้นักรบให้แบบความเป็นแบบผู้นำผู้หญิงอะอืม
นี่คือไพ่อุ้มเพาะชำแก่แอนโทเนียโพซิลนะคะรู้ยัง นี่คือไพ่อุ้มเพาะชำแก่แอนโทเนียโพซิลนะคะรู้หรือยัง ขนลุกว่ะ
กำลังมุกขี่
เสื้อโรงเรียนสีแดงค่ะสอขอ
จริงปะเนี่ย
อยากให้เปิดไพ่แต่ละโรงเรียนไปเลยดีไหมคะ
มันไปเจาะจงเขาหรือเปล่าคืออยากเปิดให้นะแต่มันถ้ามันเป็นการเจาะจงโรงเรียนเขา
แต่กลัวเพราะไพ่พวกเรามันเอาจริงนะ
ไม่ใช่ไม่ไม่ได้เพราะแรงหรืออะไรนะติ๊บเราแค่รู้ความรู้สึกเรารู้สึกว่ามันเป็นการไปตัดความกำลังใจของเขาอะ
กำลังใจของเขา
เอออันนี้อันนี้ต้องพูดตามตรงเออต้องพูด
ไปตัดดวงด้วยอ่ะ ไปตัดดวงไปตัดอะไรพวกนี้เขา
ไปตัดความอันนี้ของเขาเพราะฉะนั้นแล้วเราเอาแบบกว้างๆดีกว่า
เอาเป็นกว้างๆ
ใช่ไหมมันไปตัดตัดกำลังใจเด็กสมมุติว่าอุ้ยโรงเรียนไม่ดีเออ
ให้เปิดแล้วไม่พูดได้ปะล่ะไม่ได้อีก
ซวยอีก
เปิดมันก็ต้องตีความ
อ่ะ อืม
ไม่งั้นเปิดดูพลังงั้นเปิดเปิดดูพลังดวงของสามโรงเรียนได้ไหม
อืม
เปิดดูพลังดวงนะตอนนี้ใครที่ดวงแข็งที่สุดที่เหมาะกับการเป็นเป็น คนมงชิงช้าสวรรค์สอง
สังขะ
เปิดไพ่สามใบ
ศึกษานารี
เปิดไพ่สามใบ
โยธิน
อืม อืม
พอกัน ตอนนี้มีความเครียดทั้งสามโรงเรียน อืม
อืม ตอนนี้อยู่ในจุดที่เครียดทั้งหมดเลยเนาะ
เครียดหมดเลยไม่มีอะไร อันนี้เลยเพราะว่าน่าคือความกดดันเขามีแหละมึง
ดวงตอนเนี้ย รอกันวันที่เจ็ดดวงเขาจะมา องค์เขาจะลง
อืม
สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะอยู่กับตัวเขา แต่นะตอนนี้เขาเครียดกันหมดเลย แต่ตอนนี้เขาเครียดกันจริงๆมึงไพ่ออกมาเครียดละเครียดจริงๆอ่ะ
แบบหนึ่ง หมายของเขามาแล้วผีบ้านเขาแรง
อืม
บูชาอะไรเงี้ยที่ถามนะ อันนี้เขาไม่มีอยู่แล้วเขาแล้วแต่เขา อันนี้เด็กเด็กอันนี้เป็นกำลังใจของเด็กบางทีเขาจะไม่ได้มีความเชื่อขนาดนั้น
อ่า
ของเขานะ แต่อันเนี้ย พระเจ้าตาก เดี๋ยวแป๊บนึง พระเจ้าตากกับ ใครที่เป็นคนกรุงเทพแล้วเป็น กษัตริย์ใครก็ได้
ใครเป็นกษัตริย์กรุงเทพบ้างอ่ะ
เอ้า ค่ะ
ก็พวกก็พวก
เออพระเจ้าตากก็ได้ที่มีวงเวียนพระเจ้าตาก
พระมหากษัตริย์ พระมหากษัตริย์ไทยอ่ะ
ไว้ว่าวงเวียนพระเจ้าตากอะโรงเรียนเนี้ย
อยู่ตรงนั้นปะ
กูไม่รู้ไง
ใช่ฉันเห็นอยู่มันมีวงเวียนวงเวียนอยู่ใกล้ๆโยธินอ่ะ
หรอโรงเรียนโยธินอยู่ไหนก่อนเดี๋ยวยังไม่รู้จักเลยอะ
โยธินอยู่แถวแถว
อยู่ฝั่งไหนอยู่ตรงไหน
อยู่ฝั่งนู้น
ฝั่งไหนอีสัตว์
เลยเกษตรไป
เลยเกษตรเหรอ
อ่ะ
เดี๋ยวค่อยไปคุยกับเขา
ไหนไหนก็ไหนไหน ไหนไหนก็ไหนไหน
อืม
โอเค สังขะไหว้สิ่งที่อยู่ที่บ้านตัวเองแล้วแหละดีละ
เออ
ของของคุณดีที่สุดแล้วของคุณดีกว่าใครอยู่แล้วนะคะเพราะว่าไพ่ของคุณมันขึ้นมาเลยว่าเป็นของที่บ้านคุณนะคะอันนี้เราเราขออนุญาตไม่ล่วงเกินเพราะว่าของแดงจริงๆนะคะเราแล้วเราเป็นคนเชื่อเรื่องพวกนี้มาก
ใช่
ส่วน เอ่อศึกษานารีเรารู้สึกว่ารถเหล็กโรงเรียนเนี่ยไกลกับความเป็นแบบสายมูนะคะเราเลยแบบให้น้องเชื่อตัวเองอะไว้ไว้ให้ดีที่สุดอะเนาะ
อืม
ส่วนโยธินบุรณะไหนๆเราก็ค่อนข้างจะรู้จักกันนิดหน่อยแล้วไปไหว้ใครนะพี่โทนี่
พระเจ้าตาก
ลองไปไหว้พระเจ้าตากให้หน่อย
พวก พวก
นักรบกรุงเทพ
อะไรอย่างนั้นนะ
นักรบผู้ชายไหมคะ
ศาลเจ้าพ่อ
ศาลเจ้าพ่ออะไรสักอย่างหนึ่ง
ต่างๆต่างๆ
ที่อยู่ใกล้ๆโรงเรียน
ศาลเจ้าพ่อรอห้าเลยอะไรเอ่ยใดเอ่ยกอยเหมียว
ผู้ชาย นักรบผู้ชายอาจจะช่วยโยธินได้นะตอนนี้
อืม
เพราะว่าไพ่ใบแรกที่เปิดมาตอนนี้ดวงทุกคนเท่ากัน
ว้าย ดวงมีเปลี่ยนนะคะ
อ่าโอเค
ทั้งหมดเนี่ย
โอเคโอเค
อาจจะมีเปลี่ยนนะคะ
ดวงอาจจะมีเปลี่ยน
กูถามไม่เลยมึงไม่ต้องถามกูถามเอง
เพราะอะไรรู้ไหมเพราะนั่นแหละพอเวลาถามว่าเช็คดวงทุกคนอะ เด็กแม่งเศร้าหมดเลยตอนนี้
คือมัน
มันนึกมันกดดันอะ
มันกดดัน เขาถามว่าอะไรอะ
ดูทุกคนกดดันอะศึกษานารีใกล้พระเจ้าตาก
อืมถ้าเขาเขาจะไปไหว้ได้
ไหว้ได้ไหว้ได้ไหว้ได้ อืมแต่อย่างที่บอกแหละว่า ดวงอาจจะเปลี่ยนว่ะ เพราะตอนนี้หมายถึงว่าพลังดวงทุกคนอะมันเท่ากันอยู่ พลังในตัวเนาะ แต่ว่าถามว่าตอนแรกที่เราถามมาเราถามล่วงหน้าไปแล้วก็ถามว่าดวงเปลี่ยนไหมดวงเปลี่ยนวะ เพราะฉะนั้นแล้ว ไม่ต้องซีเรียสกับสิ่งที่พ่อแม่แม่พูดมาก ดูไว้เพื่อความบันเทิง ละกันแต่ว่าใดๆแล้ว แค่จะบอกว่าเออพอเวลาเห็นแบบนี้มันแบบโอกาสสู้มันมี จงสู้แบบสู้ให้สุดหลังโซนฝาก่อนอะ ทั้งทางโลกทางธรรมทางอะไรก็สู้กันไปก่อน คนที่ เมื่อกี้ถามอย่างว่า ลักษณะคนมงที่ Workpoint อยากได้ถามไปแล้วใช่ไหม
ทำ ถามมึงถามตั้งแต่คำถามแรกเลย
คำถามแรกเลยแล้วมันก็ออกเลย
อืมมึงมึงปิดปิดคลิปตัวเองได้เลยอ่ะ
ปิดคลิปเลยเมื่อกี้ งั้นถาม <laughs> ก็ถามตรงชอบชอบอะไรตรง
ค่อยๆเลี่ยงได้ไหม
ๆค่อยๆเรียงเลยไหม
วันหลังอะ ถามไปหมดแล้วอีสัตว์
แล้วมันชัดมากด้วยเมื่อกี้
แต่ก่อนเราถามเออเพลงแบบไหนนี่นะนี่ไม่ไม่ถามเฮียเลย
พญาสุรินทร์ภักดีเห็นในเพจน้องๆไปแก้บนรอบก่อนหน้า
ใครอะ
พญาสุรินทร์ภักดี
ที่ไหนอะ
สีประจำโรงเรียนที่มงคือโทนไหน <coughs> สีประเรายังไม่รู้สีของโรงเรียนแต่ละโรงเรียนนะคะ สีประจำโรงเรียนค่ะสามโรงเรียนที่จะมง
ทนร้อน
โทนร้อน สีโทนร้อนมง
ทนร้อน
โทนร้อนไปดูกันเองว่าโทนร้อนโทนไหน ติดตามใน YouTube ชอบพี่สองคนมากน่ารักมากเลย ขอบคุณนะคะเดี๋ยววันไหนพี่แต่งงานกันมางานแต่งด้วย
โอ้ยอีควาย
นะจ๊ะ
เอายังพอยัง
สุดท้ายค่ะ ปีหน้าใครมง รอเล่น
รอเรียนมงเหรอ
สำหรับ ก่อน
คำถามมึงอ่ะไม่น่าถามอันนั้นตั้งแต่แรก ประเด็นนะนะ
ทำอะไร ก็กลัวมันกลัวคลิปมันจะไม่เข้มข้น
อืม อีเหี้ยบอกแล้วมี list มาก่อนครับต้อง list ก่อน
นักร้องที่ชนะพูดเอางี้ละกันคนมงอยู่ภาคไหน
ไม่เอาตัวเลยตลกตัวแรกคำถามคำถามคำถามไม่เอา
ให้ลองลองลองเปิดดิ
ใต้
ภาคใต้ คนมงอยู่ภาคใต้นะคะ พญาสุรินทร์ภักดี
กูไม่ถามไม่หรอกพี่ดอก
จังหวัดสุรินทร์อ่า
จะมุนได้
มาสุรินทร์นะคะยินดีต้อนรับได้เลยค่ะ ว่าของดีของตัวเองค่ะทุกคนค่ะแล้วก็ดวงทุกคนมีโอกาสที่จะชนะทั้งหมดนะกัน
เราจะจะสรุปแล้วนะ
อ่ะสรุปละกัน ชิงช้าสวรรค์ปีนี้เป็นไงบ้าง
เดือด
เดือด
ไปเดือดแล้วก็ เรารู้สึกว่าความคิดเห็นกรรมการไม่ตรงกันวันนี้
ความคิดเห็นกรรมการในรอบชิงจะไม่ตรงกัน
อาจจะไม่ตรงกันนะ
อาจจะไม่ตรงกันนะคะ
กรรมการจะแบบคนนี้อาจจะชอบอันนี้อันนี้มากกว่ามันน่าจะเป็นทุกปีแหละมันก็ไม่น่าจะไม่น่าจะไม่น่าจะเอามาทำนายอ่ะ
เดือด
เดือด
เดือดปีนี้เดือด บอกแค่นี้
นะคะขอบคุณนะคะ
วงมีเอกลักษณ์โรงเรียนเด่นๆด้านไหนครับดนตรีนักร้องหรือว่าโชว์
ไปย้อนดูนะลูก คำถามแรกมันมาหมดแล้วอีเหี้ยเนี่ยถาม
นักร้องนะคะ นักร้องเด่นขึ้นมาเลยทีเดียว
คำถามที่มึงถามอะไม่ต้องถามมันจบตั้งแต่คำถามแรกแล้วอันนี้กูยัง
สุดท้าย
เวลาเยอะกูสับให้แล้วไม่ได้แล้ว
<coughs> ที่สุด Official จะทำน้ำเปียสแต่อวอร์ดไหมคะ
ไม่ทำค่ะ
ทำดีไหมทำทำแม่หน่อย
ยังไงก็ได้อยู่ดีอะ
ไม่หมายถึง
ยังไงก็แตก
ไม่ใช่ทำรู้แล้วแต่ว่าทำแบบคะแนนโหวตให้เด็กๆอะให้เด็กๆมันมาโหวต
ไม่ต้องถามแม่หรอกอีดอกเรื่องแบบนี้ทำก็ทำ
ทำให้หน่อยแม่
ไม่ต้องถาม
ไม่แต่ไม่มีเวลาทำเลยตอนนี้
เดี๋ยว เดี๋ยวมาแม่บอกแล้วเนี่ยทำก็ทำไม่ทำก็ไม่ต้องทำ
รับสมัคร แตงโมมา
แตงโมใครอะ
ก็น้องแตงโมไง นักร้องสังขะ
สวัสดีค่ะ
แตงโมเปิดไพ่ให้เรานะไปย้อนดูนะ ไหว้ของดีที่บ้านตัวเองไว้นะลูกของ
แตงโมไหว้ต้อมบุหงาลูก
ไหว้ตั้มบุหงาบุหงานี่คือของดี
ไหว้ต้อมบุหงาเยอะๆอีต้อมเขา อีนี่เขาลูกศิษย์แม่
ลูกศิษย์แม่นะคะเป็นรุ่นน้องพวกเราเอง่
ไหว้อีต้อมมาเยอะ เป็นน้องแม
นะคะถือว่าเป็นคนเก่งค่ะที่คนที่สอนหนูอยู่
บุหงาวอน
วันไหนวันแฟน
บุหงาวอนแฟน พอถึงเวลาบุหงาต้องลา กันแล้วเนี่ยพอถึงเวลา นนนี่ต้องลากันแล้ว
กระติบด้วยกระติบด้วย
กระติบส่งเสียงเจือยแจ้ว
ต่อดิ
ที่สุดลาแล้วแม่จ๋า
อีกดิ
ส่งเสียงใสๆขอมาลัยพี่น้องป้า
บุ๋งว่าแฟนเหรอ
ไม่ใช่กูกูแต่งเองพูดไปเลย
เรื่องนี้วันแฟนมาต่อต่อต่อ
นี่มัน
ไม่จบ
ช่วยโดเนทให้หนูหน่อยนะ ให้คลิป มีคนมาดูห้าพัน อ่ะแค่นี้พออย่าเอาเยอะ
นะคะ
ไอ้สัตว์
สุดท้ายแล้วกัน ส่งกำลังใจ
ส่ง
สำหรับสำหรับทุกๆโรงเรียนนะคะการ
สู้เว้ย
ดูชิงช้าสวรรค์ของเราในปีนี้สู้เว้ย
สู้เว้ย
นะคะอยากให้ทุกคนสู้เว้ย
สู้ เว้ย
นะคะอยากให้ทุกคนสู้เว้ย
เว้ย
นะคะ เนี่ยไม่ต้องเข้าเรื่องดีๆหรอกให้มันแบบใจๆอย่างนี้ละให้มันดูแบบใจๆอย่าไปคิดเยอะโอ้ยปีเนี้ย
เหนื่อยอ่ะ
ปีนี้มันเหนื่อยมากพอละนะคะคนดูก็เหนื่อยคนทำก็เหนื่อยกรรมการก็เหนื่อยทีมงานก็เหนื่อย
คนคน
ไม่มีใครไม่เหนื่อยเลย
คนด่าไม่เหนื่อยอย่างเดียว
คนดูนี้ทุกคนเหนื่อยกันหมดคุณต้าคิดถึงคุณต้าจังเลย
ตอแหล
นะคะผู้ชายคิดถึงพวกเก้งทั้งนั้นนะ นะคะ
เจอกันที่ท่าช้างรัชโยธินนะคะ
เจอกันที่ท่าช้างรัชโยธินค่ะ
ไปแต่งตัวดีอีสัตว์
ไม่ดีไม่กูต้องทำงาน
รำคาญ
เดี๋ยวกูไปตามไปได้ปะ
มึงไม่มาเหรออีควาย
เมื่อวันแฟนโอเคค่ะงั้นสุดท้ายค่ะส่งกำลังใจให้กับทั้งห้าโรงเรียนละกันตอนนี้เราก็พอจะชัดเจนแล้วแหละว่าใครบ้างนะคะที่จะเข้ารอบสาม ทีมสุดท้ายนะคะของชิงช้าสวรรค์ในปีนี้ เหนือสิ่งอื่นใดแหละเราน่าจะเป็นช่องแรกเลยมั้งที่ React สองพันยี่สิบสี่ แล้วก็น่าจะเป็นช่องแรกที่ React สองพันยี่สิบสอง แล้วก็ สองพันยี่สิบสาม ณชั่วโมงนี้พวกพี่ๆอาจจะถอนตัวกันบ้างเพราะมีคนมาช่วยทำคอนเทนต์กันเยอะอยู่พอสมควรหลายๆช่องนะคะเราก็ยังไม่ได้ห่างหายไปไหนเราก็จะมากันเนี่ยตามตามสเต็ปของพวกเรา
พอถึงเวลา
แต่ดีใจที่สุดเลยค่ะที่แบบว่าได้มาเจอกับเด็กๆใน สองพันยี่สิบสี่ ปีนี้ถือว่าเป็นปีที่สนุกที่สุดไหมพี่นนนี่ว่า ในบรรดาชิงช้าสวรรค์
เฉยๆ
ก็ยังไม่ก็มันก็มีปีที่เราสนุกกันนี้เนาะ แต่ถ้า
ไม่มันที่มันไม่สนุกเพราะว่ามันมีแบบ มันมีดราม่าเยอะอ่ะ
มินดราม่าเยอะป่ะ
มันดราม่าเยอะเกินอ่ะ
แต่ตอนนั้นก็ดราม่าเยอะนะ
อืม
มันก็ดราม่าเยอะทุกปีอ่ะ อ้าวแต่ถ้าถ้าจะพิมพ์แต่โทรศัพท์เราไม่ปิดรายการก่อนช่างมัน ยิงตัวตายดีกว่า
ลุกขึ้นมา
โอ้ยอยากโดนจู
ลุกขึ้นมา
โดนจู
ปิดรายการไปก่อนนะทุกคนค่ะสวัสดีค่ะเจอกันใหม่นะ ปิดรายการนะกูหน้าที่กูจบแล้ว หน้าที่กูจบแล้วมึงหน้าที่มึงจบหรือยัง กูปิดรายการแล้วนะมึงจะปิดหรือยังเอายังไงอีหน้าเหี้ย
ไปแล้วนะคะบ๊ายบาย
เจอกันใหม่นะคะในรอบหน้านะคะรอบ Champ of the Champ ไม่ใช่
มึงว่าอาทิตย์หน้าเป็นอะไรอะเพลงเร็ว
เอาเพลงเร็วไงสองโรงเรียนอีสัตว์
สองพันยี่สิบสองที่สุด
พอถึงเวลา
เอามาจิกหัว
ลุงงอต้องลา กันแล้ว
ไปแล้วนะคะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
ส่งสำเนียงเจือแจ้ว หน้ากูเทามาก
คาบหลีอะ คลิปนี้น่ารักพูดเป็นกำลังใจให้น้องๆด้วย
ไปยังอ่ะ
ขอบคุณนะคะ
ก็ต้องมีกำลังใจจะจะเป็นแฟนมันก็ไม่ได้ไง
อืมเป็นแฟน
ก็ได้เป็นแค่กำลังใจอยากจริงๆก็อยากเป็นแฟนให้เด็กทุกคนแหละ
แตงโมมา
แตงโมแตงโมแตงโม แตงโมโตโตได้บ้านให้รับประทานถูกถูกใจ
ร้องเพลงหมอลำให้แตงโมหน่อย
แตงโมนี่ไงอีสัตว์ร้องอยู่
เอาเพลงหมอลำดิ อันนี้มันลูกทุ่งอีสาน
ก่อนก้าวขึ้นเวทีก็มีเรื่องให้คิดมากมาย
เออ
แต่ต้องกองมันไว้
เออ
ตรงนั้น เพราะอาชีพเรานี้ มีชื่อว่าหมอลำ
เออ
ตอนนั้นแค่นี้แหละจำไม่ได้แล้ว
อีกเพลงหนึ่งอีกเพลงหนึ่ง
กะสิช้ำน้ำตาสิล้น
น้องรอฟังอยู่น้องรอฟังอยู่
จำได้แค่นี้เพลงอะไรอ่ะ
โอ้ระหนาวหมอลำ
ก็เนี่ยเพลงเมื่อกี้กูร้องเราเนี่ย
โอ้ระหนาวหมอลำ
เนี่ยเมื่อกี้เราหลอนมาลำ
ที่เดอะเบนนั่นเอาท่อนฮุกดิ
ร้องยากอ่ะ
เธอยังร้อง
กอดหมอนข้างคือต่างก็นอนกอดอาย
แต่แบบแต่ใจได้สุขใจหลา
สุขใจหลายได้นอนกอดอายทุกคืนฝันเห็นหน้า
ย ใจจะคืน อ่า
อายมายิ้มให้ระเดิน
ฮึดจะ
บ่อยากเตือนเคยจังมีความสุขหลายคิดพ่อนะไม่ใช่นอนนี่น้อง
ฮึดจะ สุขหลาย ฮึดจะ คือ
กอดหมอน
เออ
พึมโจพรึมพึมสาวกันตรึมยุคใหม่สีสันแดนอีสานตาหนุ่มบ้านไกลได้มาพบพาพนอติ้งตองรามตักกะแตนตามข้าวเลยนะ
เราตรึมยกไม้ โดยซาใต้
อะไรอ่ะ
พี่สองคนเป็นแฟนกันเหรอคะ
เป็นพ่อลูกค่ะ
หนูพี่เป็นหนูลูกค่ะ พี่โนนี่เป็นพ่อ
โอ้มัน
พี่โนนี่เหมือนพ่อ
มันไปไปเถอะไปบ๊ายบาย
ไปแล้วนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
แป๊บนึงมาให้มัน
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ไปแล้วไหน
บ๊ายบาย
เอ๊ะมันครบสามสิบนาทีดิอีกอีกสิบห้าวิ
กดแม่งดีสุด
ก็เดี๋ยว
โอ้ยเยอะไป นานไปแล้วตำแต่งหน้าเพิ่ม